จันแม็กจะเบี้ยวไปทางเอใช่ไหมเนี่ย
ผมจะซับก่อนแล้วผมค่อยไป ไม่โยนบูทมาแบ่งบ้างวะ
ไม่อยากกดโยนไปนะแต่เดี๋ยวกลัวเขาปรับฟาว มันเป็นก้อนๆลงไป
ทำไมไม่ถามจัดอะ
จะโยนลงไปให้แล้วเนี่ย
จบตอนนี้ขอรีเกมกูลืมไปแล้ว
โอเค
กูติ๊กแมปไม่ได้เว้ยกูสั่งใครไม่ได้เลย
อ๋อทำไมติ๊กไม่ได้อ่ะ
กดกดไม่ขึ้น
บั๊กไง
control control แล้วเมาส์ไม่ขึ้น
เนฟกี้กดเรดาร์นะผมอยู่ในระยะ
แล้วผมแหลมไปไม่ได้ละรอกันแล้วกัน
เฮ้ยมันจะมาทางเนฟกี้ใกล้กว่า อาจจะไม่มีนะดีๆตรงกลาง หรือไม่ก็หน้ากี้อ่ะ
ก็ locate
ถ้ามันเข้าเรายิงได้
แล้ว locate
แล้ว
เฮโอโอไปนู่น
locate ผม
ชิกิ
locate ตรงเนี้ย
น่าจะมาเก๊าอะมาเก๊ามาเร็วอยู่
ไปเอไปเอ
มึง spot ได้อยู่แล้ว
โอ้สเวตกูเข้าไป
ไป ต้องรีบเห็นไอ้ที่ที่มันจะวิ่งข้ามมา
เข้ามานี่แล้วหลังเขาเนี่ย
แต่ลิงก์ระวังหน้าหัวมุดเข้าไปอ่ะออกไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมจะพลิกผมจะพลิกตัวอยู่ ยังยังไม่ถึง
เดี๋ยวกูต้องไปช่วยตรงนู้นวะ
เออผมว่าไปนู่น
โอ้ไม่ทันว่ะ
แต่ฝั่งนี้มีพื้นที่จานวิ่งได้ยิงได้น่าจะโอเคกว่าปะดูอ่ะลองดู
ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่ไล่เนื้อเกียบไล่เข้าไป เดี๋ยวมันออกบาง
แย่ให้มันกดเรดาร์ทีไหมหรือว่า
ถอยตูดไปเลยก็ได้ถอยตูดไปให้มันเรดาร์ทีอะ
ไม่ไม่ต้องนี่นะผมว่า
ผมไม่ทันหรอกผมผมไม่ทันหรอก
ได้แหลมหน่อยดีตาลิงกาใครในไอคิวเหรอ
อุ้ยใกล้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 
ยิงได้ป่ะไอ้โกแดดเนื้อกี้เนี่ย
เดี๋ยวดีเทคเดี๋ยวดีเทคอะชิมะเอ้ยดาริ่งอยู่นี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเข้าต่อ
ครับ
เฮ้ยกูแนะนำมึงปล่อยตอนเทียลูกมันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวปล่อยโอเค
ปล่อยเทียลูกปล่อยเทียลูก
โอเคโอเค
เทคไม่อยู่แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย
เราสปอร์ตแล้ว
ขอให้โดนรถไฟรถไฟชน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้โห ผมผมรอยิง
ลิงอยู่ตรงผมใช่ไหมโอเค
เอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นได้ปะ
ได้
แล้วผมโดนแล้ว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 พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
รอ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 ห้าวิห้าวิพอดีเรดาร์พอดี
หลังเขาผมช่วยไม่ได้
ผมผมให้ได้ตับหนึ่ง
เนฟกี้
ชนรถไฟปะวะ
ไม่รู้ เสียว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 ตายตายตาย
ตายเหรอ
ตาย
มีคนชนรถไฟวะ
โอ้โหครอบว่ะ
เต็มเต็มเลยนะนะ
เรียบร้อยสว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 ย
โอ้ยแก้มือว่ะ
คุณคุณนะ
แก้มือว่ะแก้มือว่ะแก้มือว่ะ
เฮ้ยให้ให้ผมให้ผมขยับขึ้นไปตรงนี้ไหม
เหี้ยเลยนะ
สวยสวย
ผมจะขึ้นไปนะเพราะมันในนั้น
ให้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 ผมให้ผมขยับขึ้นไปตรงนี้ปะ
ขยับเข้าไปได้นะมีพวกกูซับอยู่ ถ้ามันมามึงก็ควันเลยก็ได้ไม่ต้องห่วง
โอเค
ผมขยับผมขยับ
กว่าจะถึงก็ประมาณยี่สิบวิ
ยิงยิงยิง
เอได้เอแล้วเราเดฟอย่างเดียว
ได้ได้ได้ผมจะโดนยิงกันดิโอ้โหเจ็บมากอ่ะ
โซน่าจะหมดในห้าสิบวิ
โอเคไม่เป็นไรต่อเก้าโลเฮียกูกูไม่กลัวหรอกตอนช้าด้วย
จะมารูดไหมเนี่ยอยากเข้าตรงนี้เข้าแล้ว
โอเคมึงก็ถอยไปเหยียบสู้กับมันอ่ะถ้า spot ทั้งคู่มึงก็ควันเลย
ออกไปก็โดน spot อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งออก
ปันไงมึงกลัวเรดาร์ไวโอ
เออมึง
หน้าไหวเปล่าเนี่ย
มาแล้ว
ได้อยู่พี่แหลกหน้ามีฮิวอยู่
หายตัวแล้ว
ควันก็กด
เหลือดาริ่งครึ่งหลอดอ่ะ
ควันก็กดไป
อืมเดี๋ยวฮิว
สปอตให้ได้ถ้ามันยิงอ่ะ
สามไอ้สี่
จะยิงอะไรควันก็ได้
ไปใครกันให้ไกลๆไปเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาแล้วแคปอะ
มาแล้วมาแล้วเนฟกี้มันอ่ะ
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ไฟจุด
ผมรอซ้อนฝั่งนี้นะถ้ามันเข้าอ่ะ
ผมไม่โดนดี
ใหม่
แจกไฟให้รัว
เคมาตายหนึ่งผมก็ไม่ยิงแล้วกันนะ
ๆเออไปเลย
โซน่าหมดแล้วนะ
ผมอยู่เนี่ยแหละ
โอเค
มันยังไม่ยื้อด้วย
นะหกพันหกพันมาเก้าตัวนู้น
โอเค
ระวังแค่ชิกิอย่างเดียวมันหายตัวอยู่อ่ะ
ชิกกี้มันก็ยิงผม
มันซัดผมมาดิมันไม่ซัดหรอกนางนั้นนะ
ซัดมาทีนึง
เอ้ยผมช่วยยิงดีกว่า
อีกสี่สิบวิเรดาร์กูมา
แดง
เออ
นี่เขาแคปไม่ได้เหรอเดี๋ยวจะเลม
ตอนเลมา
ยังยังเข้าเข้าไปน่าจะโดน spot นั่นน่ะ
โอเคก็ spot มันไปมึงก็ว่าว่า spot มันไปหา spot
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดจัดที่แป๊บนึงเมื่อกี้มุมไม่ได้
อุ้ยสวยจัง
ยังอยู่รายเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแป๊บนึงมันยังอยู่ที่เดิมถ้าถ้าผมออกไปแล้วมัน spot มันจะวิ่งหนีมันจะโดนต่อ
หนีดีกว่า
ได้ตูดแตกแคปได้ปะซีอ่ะ
ไม่ไม่โดน
สิ่งที่ผมคาด
สปอตมา spot คู่พี่มา spot
เฮ้ยนิกกี้นิกกี้ยิงใคร
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
มันหันไปยิงหมดแล้วนะตรงกลางอะ
มันยิงผมยิงผม
เออมันหันยิง
มันไม่ยิงผมนะผมบอกไปก่อนนะ
อยู่ลายเนี้ยเดลิงอ่ะ ขยับขยับมานี่ละ
เรา
รู้เนี่ยผมดักฝั่งนี้อยู่
เดี๋ยวไอโอเดียวเลยถ้าเกิดโอโอหันมายิงบอกแล้วกัน
เรดาร์ผมพร้อมนะอย่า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 ให้ผมเรดาร์ก็บอก
โดนแล้ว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 
เรดาร์ผมครอบ
โอเคพี่พอดีห้าวิพอดีผมเห็นพอดีผมเห็น
เฮ้ยจะหมดจะหมดแล้วบอกนะเรดาร์
ได้ได้ได้
ไม่รอดหรอก
ใครต่อใครต่อเรดาร์
โดนลุมยิงกันดิผมตายอ่ะอย่างเงี้ยแต่ต้องเอามันให้ตายอ่ะ
ได้ได้มาเกาไป
เลยนะ
ดาริ่งตายจบ
ใครกดเรดาร์ก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
เลย
โอเคโอเคตายแล้วบอกกันนะ
โอเค
ก็ตายได้
สวยว่ะมาเก๊าเราไม่ตายด้วย
แค่นั้นแหละ
ตอนนี้เรา
กูถึงแล้ว
พอไหมพี่
ตรงกลาง
แล้ว
แน่นอนนะ
แอบอะ
เดี๋ยวแช่อยู่ในแคมป์ก่อนนะ
ตรงนี้น่ากลัวว่ะ
เออแช่ไปก่อนไว้สปอต
เดี๋ยวควันยิงโอไฮโอแล้วกัน
ได้ spot ให้อยู่
ตรงขึ้นว่ะจิกิมา
เพราะไงถ้าถ้ามันเหยียบแคปมันก็
มาเก๊าไปแทนตำแหน่งตำแหน่งผมเมื่อกี้แล้วก็
เดี๋ยวจะไป
อีกได้
ปล่อยให้พวกข้างๆไปชาว
ปล่อยข้างไปเลย
โอ้โหมันเรือสะอาดใหม่
เรือใคร
ฟอนเด็
เรือผมเนี่ยมันไม่ยิงผมเลย
ไม่ขาด
มีตัวอยู่กลางตัวหนึ่ง
เฮ้ยมาเก๊ามาเก๊าอีกกลาง
มาแล้ว
ตรงนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวครึ่งหลอด
เอา ไปกลับดีกว่า
ตามตรงนี้ครึ่งหลอด
เดี๋ยวจีนหน่อยไปยิงได้ปะมาเก๊าอ่ะ
ซัดโอไอโออยู่
ต่อหน้านะ
อันนี้เรดาร์ใครอ่ะ
เรดาร์
เรดาร์ของอะไรวะ
ต้องเคลียร์โอไอโอตรงนี้ก่อน
ผมมีเรดาร์อยู่แต่ยังไม่ใช้
เฮ้ยกอลิอุดกอลิอุด
ตรงนั้นชิกิมันดัน
ไปช่วยอันนั้นเอามาเก๊าไปยิงมาเก๊ามันยิงไปช่วยเลย
ควันหมดแล้ว
ต้องไปช่วยเรา
อืม
เดี๋ยวผมไปให้ผมไปบีไหม
ชิกกี้วิ่งออกมาแล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้องบีบีบีปล่อยเองอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาเคลียร์นี่
มาเก๊ามาอยู่แถวเนี้ยมาเก๊ามาอยู่แถวเนี้ย
ลำนี้หลุดสุด
ได้
พี่บาสพี่บาสพี่บาสระวังชิกิพี่
โลก ตรงตรงปลายปลายตรงปลายปลายก่อน
เขาอยู่หน้ามาเขาอยู่หน้ากู
เอ็กเอ็กคิวปล่อยเลย ดูดูแค่ดูแค่ชิกิพอให้นั้นมาแล้วผมช่วยยิง
มันมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ชิกกี้ไฟหนึ่ง
ไอคิวก็เตรียมตัวพุ่งหลบต่อแล้วกัน
เนปกี้มาด้วย
ตอมันช้าอยู่แล้วอะ
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยโผล่มาเกาโผล่
ไม่ตายไม่ตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยตรงเข้มลิ้นตรงเข้มลิ้น
ได้
มีเรดาร์ไหมมีเรดาร์ไหม
อีกอีกสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิ
สวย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 
กูสปอร์ตกูสปอร์ต
ยิงไปยิงไปยิงไป
ผมรับให้ผมรับให้
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเรดาร์ต่อ
ตีต่อตีก่อน
เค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 ไป
ลำไหนอ่ะหรือว่าไง
รอมัน
คุณแรงก็ไม่ได้
เนอร์กี้ปะ
แปดร้อยละสบาย
ตาย
เขาออกมันตายอ่ะตอนเริ่มถอยหลังไอ้เชี่ยไหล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 
อะไรด้าต่อ
ไม่มีคนแล้ว
เอ้ยยิงได้มาเก๊าก็หันไปยิงดิปืนหลังก็ป้อมหลังป้อมหลังยิงได้วิ่งไปแล้ว
เอาเนอร์กี้ก่อนเลยเนอร์กี้ก่อนเลย
เนอร์กี้เนอร์กี้พี่โรเจอร์โรเจอร์
ตายตาย
เอกของทูเอกแบบ
จีจีนะ easy ได้หลาย easy แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉย
หลงทีมนี่โดนปรับแพ้แล้วเนี่ย
เอาเอาเอา hard hard ไง hard จี จี hard อะผมพิมพ์บ่อยนะ เล่นยากไง เอาไงโอ้
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอา
เอาว่ะตอนนี้ดาริ่งกูกูกู้ชื่อมาได้ว่ะ
จริงช็อตนั้นสวยจัดอะ
ปีดีปีดิ
รถไฟยนต์คุ้นจัด
ไอ้เหี้ยแบบกินเต็มอ่ะกินเต็มอ่ะกินกินเต็มอ่ะผมเห็นเลยอ่ะแบบกินเต็มอ่ะคือแบบกินเต็มอ่ะพี่
หัวเราะเฉย
โคต้ามาอยู่แล้ววะ
หัวเราะกูเฉยหัวเราะอะไรบิน
ไม่มีอะไรพี่มีอะไร
กี่นาทีอะมอสควาย